จากคลิปเมื่อวานที่บ่าวอุบลได้ทำการถ่ายคนขับใหม่ ที่หลังจากผ่านการเทสงาน ผ่านไปสามวัน แล้วเขาก็ยังขับบ่ได้ ทำงานยังดูสภาพยัง ฝีมือบ่เข้าขันนะครับ แล้วบ่าวอุบลก็ คอมเมนต์ เปรียบเทียบให้เห็นว่า การขับแบบนี้กับสภาพรถที่มีความใหญ่คือเจ้าแคทสามสามหกดี ที่กินน้ำมันเรทอยู่ที่สามสิบลิตรต่อชั่วโมงหรือว่าสามร้อยลิตรต่อมือนะครับถ้าทำงานหนักๆบางคนก็เกิดดราม่าครับว่าบ่าวอุบลเที่ยวแต่ประจานคนอื่นวิจารณ์คนอื่น บ่ยอมให้โอกาส คำเว้าที่บ่าวอุบลพูดไปในคลิป ไม่ใช่การดูถูกไม่ใช่การวิจารณ์เหยียดหยามในการทักษะในฝีมือเขา แต่นั่นคือการพูดเปรียบเทียบให้เห็นว่าการที่จะมาขับรถขนาดใหญ่จังสี่นะครับ คุณต้องมีความสามารถในการทำงานที่ สูงพอที่จะทำงานให้คุ้มกับตัวรถและ เรทน้ำมันและความคุ้มค่าในการที่ทำงานแลกกับความเสียน้ำมัน และค่าใช้จ่าย มันบ่คุ้มที่จะให้คน ที่ทักษะยังบ่ถึงหรือว่ากำลังหัดหรือว่าเพิ่งจะเป็นรถมา รับมาทับมานะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้พูดถึงความจริงนะครับพี่น้องนะ เพราะว่าบริษัทต้องการคนทำงานเป็นเพื่อจะมาขับมัน ถ้าเป็นรถเล็ก การขับแบบซาๆแบบที่บ่าวอุบลไทยเบิง ก็รับได้ครับที่จะนำมาสอนนำมา พัฒนาฝีมือ แต่ด้วยด้วยรถใหญ่นะครับ บ่าวอุบลก็เลย คอมเมนต์ในสิ่งที่บ่าวอุบลเห็นและความจริงนั่นคือความจริงนะ ในการที่บ่าวอุบลมองว่ามันบ่คุ้ม ใช่ไหมครับหรือว่าทุกคนคิดว่าคุ้มถ้าให้ให้มือใหม่มาหัดขับ กับเจ้ารถคันนี้ครับผมเปรียบเทียบให้เห็นนะ มาเปรียบเทียบกันครับกับค่าเสียหายโมเมนต์ค่าเสียหายครับกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันครับผม สองวันจะเติมน้ำมันอยู่ที่ สี่ร้อยกว่าลิตร ตกสี่ร้อยห้าสิบลิตรนะครับสองวัน ถ้าเจองานหินอย่างนี้ สองวันก็ไม่พอนะครับ จะตกเกือบสามร้อยลิตร เรทสามสิบลิตรต่อชั่วโมงอย่างที่บ่าวอุบลได้ว่าไปครับ ให้คิดคำนวณโดยใช้ราคาน้ำมันลิตรละสามสิบบาทเป็นตัวตั้งนะครับ ร้อยลิตรกับสามพันแม่นบ่ แล้วสามร้อยลิตรสมมติว่าสามร้อยลิตรกับ จักพันครับ ตีไปเก้าพันนะตีไปหมื่นหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างแพงครับผมแล้ว ไม่รวมค่าเช่าครับค่าค่าเช่ามัน ค่าเช่าอ่ะ รถสามสองศูนย์ตีไปหมื่นหนึ่ง คันนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ บ่าวอุบล คิดรวมๆให้โดยประมาณกับ ค่าเช่ากับค่าน้ำมันตีให้สองหมื่นนะ สองหมื่น แล้วสิบล้อสี่คันในการวิ่งนะครับ สี่คันสิบล้อเช่ามา โดยประมาณห้าพันต่อมือครับ ห้าคันกะสี่คันกะ สองหมื่นบวกกับตัวนี้กับสี่หมื่นครับผมในการที่ต้องแลกกับ ทำงานในแต่ละวันนะครับ ถ้าทำงานบ่คุ้มกับค่าน้ำมันกับค่าเช่าสิบล้อแล้วครับเปรียบเทียบไปบ้างว่า ถ้ามือหนึ่งตักบ่ถึงร้อยเที่ยว เฮ็ดบ่ได้ ตาม ปริมาณน้ำมันที่เสียและค่าเช่าที่เสียไปมันบ่คุ้มไม่ดีนะครับนะ เพราะฉะนั้น บางคนดราม่าครับช่วยพิจารณา ในคำพูดที่บ่าวอุบลคอมเมนต์ไปเนี่ยนะครับว่า หากมาหัดก็ควรจะมาหัดในรถที่ว่ามีคุณภาพไอ้มีมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ แมนบ่แมนดำที่บ่าวอุบลว่าบ่ครับผมหรือคิดจังไหนครับ เหมือนกัน ที่จะสอนนักบินในการบินนะครับ เขาก็บ่ให้นักบินฝึกบินกับเครื่องโบอิงขนาดใหญ่แน่นอนเขาก็ต้องให้ มือใหม่หัดบินบินในเครื่องเล็กๆแม่นบ่ครับ บ่าวอุบลเว้าถึกบ่ ก็ถ้าเปรียบเหมือนถึงหน้างานนี่ก็ เปรียบให้ฟังงานเข้าใจก็คือเหมือน สนามรบ ที่ต้องการนักรบที่ช่ำชองครับ หากยังเป็นพลทหารฝึกหัดเขาก็คงบ่ ส่งมาออกรบแม่นบ่ ก็ อาจจะต้องมีพลทหารอยู่ จะฝึกหัดก็ควรจะไปฝึกหัดในค่ายแม่นบ่ ก็หมายถึงว่าควรจะไปหัดขับรถน้อยก่อน ถ้ารับมาขับรถใหญ่มันก็บ่คุ้ม โปรดเข้าใจในตรงนี้ครับบางคนโอลามาใหญ่โตว่าบ่าวอุบลใส่คำพูด วิจารณ์ว่าแต่คนอื่นเจ้าของ ก็เพราะปานนั้นครับผม บ่าวอุบลเปรียบเทียบไปเบิ่งว่าการขุดหินน่ะมันต้องเบิ่งลายหินเป็นครับ ถ้ารับมาแล้ว เขายังเบิ่งลายหินบ่เป็น บ่าวอุบลก็บ่แม่นอวดวิชาครับก็ต้องสอนกันครับ นะต้องทำความเข้าใจครับ รับมาแล้วก็ต้องสอนอยู่แล้วนะ ถ้าเขายังบ่เข้าใจนะต้องอยู่ต้องดูด้วยครับว่า ภายในสามมือนั่นรับมาแล้ว สามมือ ให้มาเทศ ทัศนะทัศนคติในการ ทำงานทัศนะใน ทัศนคติในการเรา ฟังความเห็นหรือคำแนะนำ เหมาะสมที่จะนำมาสอนบ่ ถ้าเกิดเหมาะสมที่จะนำมาสอนการทำงานแบบซ่าๆแบบนั้นก็ สามารถรับได้ครับ รับเข้ามาเพื่อจะ มาปั้นมาสอนกัน แต่ถ้าเบิ่งทัศนคติแล้วยังบ่ ขับก็ยังบ่เก่งแถม ทัศนคติ นิสัยในการเรืออะไรยังสี่นะครับยังบ่พร้อมที่ได้รับฟังความรู้จากคนอื่นก็ บ่สามารถรับได้แม่นบ่ แต่คนนี้ครับคนที่กระพากันดราม่าอยู่นี่ครับผ่านการเทศแล้วสามมือ จากการเบิ่งลักษณะนิสัยแล้วผ่านครับ ถึงจะทำงานซ่าเดี๋ยวนำนำมารับคมครับเดี๋ยว หน้าที่การสอนการแนะแนวก็เดี๋ยวบ่าวอุบลเป็นคนสอนครับ มาติดตามกันครับว่าบ่าวอุบลจะปั้นคนนี้ให้เก่งได้บ่วันนี้ก็ได้สอนไปบางส่วนแล้วครับ ฝากติดตามนะครับอย่าดราม่าพี่น้องอย่าดราม่าบ่าวอุบลก็แค่คอมเมนต์ให้เห็นครับผม